สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ประตูน้ำ
แก้มลิงครับ
แก้มลิง ที่คลองมหาชัยนะคะ วันนี้ก็จะขอให้ท่าน ผู้อำนวยการ โครงการชลประทานสมุทรสาครท่านผอ.สากลพลคีรีนะคะ ได้อธิบายให้เราฟังนะคะ เกี่ยวกับปัญหา วัชพืชที่คลองมหาชัยค่ะ
เรียนท่านสสจอมขวัญครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
ในส่วนของปัญหาวัชพืชที่เข้ามาในคลองมหาชัยนี่นะครับ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
ประเด็นคือวัชพืชเนี่ยจะมาจากแม่น้ำท่าจีนนะครับ ในช่วงเวลาน้ำขึ้นเนี่ยนะครับ น้ำทะเลหนุนขึ้นมาเนี่ยนะครับ วัชพืชจะไหลนะครับ เข้ามาในแม่น้ำในคลองมหาชัยนะครับ ซึ่งระยะทางจากแม่น้ำท่าจีนมาถึงประตูระบายน้ำแก้มลิงเราเนี่ยประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะไหลมาชนตัวนี้เมื่อน้ำขึ้นสูงสุดนะครับ อย่างวันนี้วันที่ 7 นะครับ น้ำจะขึ้นสูงสุดเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ วัชพืชก็จะไหลจากแม่น้ำท่าจีนเข้ามาตามที่วันน้ำขึ้นเนี่ย มา สุดที่ประตูเราเนี่ยนะครับประมาณ 2 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเวลาน้ำลงนะครับพอหลัง2 ทุ่มไปแล้วน้ำขึ้นสูงสุดแล้วก็จะเป็นเวลาน้ำลงตามที่วันน้ำลงของทะเลนะครับ น้ำจากคลองมหาชัยก็จะไหลออกสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็จะดึงเอาวัชพืชส่วนที่ไหลกลับเข้ามาตอนน้ำขึ้นเนี่ยออกไปสู่แม่น้ำท่าจีนก็ออกสู่อ่าวไทยนะครับ ตามอิทธิพลน้ำขึ้นน้ำลงเป็นปกติทุกวันนะครับ ซึ่งวันหนึ่งจะมีน้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 รอบนะครับ
ค่ะ
ช่วงเช้ารอบหนึ่งแล้วก็ช่วงเย็นนะครับรอบหนึ่งนะครับ จะเป็นปกติของธรรมชาติของตรงนี้นะครับ โดยที่ประตูแก้มลิงเราเนี่ย ช่วงเวลาน้ำขึ้นเนี่ยเราก็จะปิดบานนะครับ ไม่ให้น้ำนะครับจาก คลองแม่น้ำท่าจีนเนี่ยที่มีค่าความเค็มเกินค่ามาตรฐานเนี่ยไหลเข้าไปสู่ด้านชั้นในของคลองมหาชัยนะครับ ก็จะปิดกั้นไว้นะครับ เมื่อถึงเวลาน้ำลงนะครับ มันก็จะมีน้ำส่วนหนึ่งนะครับ ที่ในคลองมหาชัยที่ระบายมาจากแถวกระทุ่มแบนนะครับ หรือด้านล่างของคลองสรรพสามิตหรือคลองพิยาลงกรณ์เนี่ยนะครับ ที่มาลงในระบบแก้มลิงเนี่ยนะครับ ก็จะระบายน้ำส่วนหนึ่งออกไปสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับ ตามช่วงจังหวะน้ำลงนะครับ เป็นการถ่ายเทน้ำในคลองมหาชัยไปในตัวด้วยครับ
ค่ะ งั้นปัญหา ผักตบชวาตรงนี้ก็ ขึ้นลงตามน้ำทะเล
ใช่ครับปัญหาตัวผักตบชวาเนี่ยถ้าช่วงน้ำขึ้นมันก็จะไหลจากแม่น้ำท่าจีนเข้ามาตามอิทธิพลน้ำขึ้นเข้ามานะครับมาสุดที่ประตูมหาชัยเรานะครับพอน้ำขึ้นนะครับทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าวีรศักดิ์นะครับแล้วก็อบจเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรอยู่ชุดหนึ่งนะครับสำหรับตักเก็บวัชพืชที่มาอยู่ที่ประตูเนี้ยขึ้นไปส่วนหนึ่งเพื่อนำไปทิ้งนะครับก่อนที่น้ำจะลงนะครับพอน้ำลงมันก็จะไหลออกสู่ ในแม่น้ำท่าจีนไปครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณผอ.มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผิด มันไม่ขายไม่ได้ผอ.